ผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับเป็นเรื่องในสมัยพุทธกาล นางคุชุตราเนี่ย เป็นอุบาสิกา ผู้เป็นเลิศฝ่ายพหูสูตรซึ่งพระเจ้ายกย่อง สรรเสริญ ถ้าพระเจ้าสรรเสริญนี่ก็แสดงว่าไม่ธรรมดาแล้ว แม้ชาติกำเนิดต่ำต้อยสาวใช้พิการหลังค่อมผู้เคยยักยอกเงินเจ้านายทุกวัน กลับสามารถบรรลุเป็นพระโสดาบันพลิกผันชะตาชีวิตของตนเองด้วยธรรมปัญญา จนได้เป็นพระอาจารย์ผู้แตกฉานรอบรู้แสดงธรรม ถวายพระนางสามาวดีและบริวาร เราจะมาลองฟังเรื่องนี้ในสมัยพุทธกาลดู อาจจะได้ข้อคิดอะไรบางอย่าง นางคุชุตราเนี่ยเป็นสาวใช้พิการ หลังค่อม พ่อของนางเนี่ยทำงานอยู่ในวัง คลอดลูกพิการออกมาก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรที่ไหนก็เลยเอาไปฝากพระเจ้าอุเทน พระเจ้าอุเทนก็เห็นแล้วก็สมเพชนะ สงสารก็จึงรับเข้ามาแต่ก็ไม่รู้จะให้ทำอะไรเพราะว่าหลังค่อมด้วยพิการเนี่ย ก็จึง มอบหน้าที่ว่าเป็นคนไปซื้อดอกไม้ก็แล้วกัน ไปซื้อดอกไม้ถวาย จัดในวังของพระนางสามาวดีซึ่งเป็นมเหสี ก็ไปซื้อดอกไม้ทุกวันได้เงินไปวันละ8กหาปณะ8กหาปณะก็ประมาณ80บาทเนี่ยนะ ได้เงินไปวันละ80บาทแต่เวลาไปซื้อดอกไม้เนี่ยซื้อแค่40บาท ยักยอกเอาไว้อีก40ก็ซื้อทุกวันทุกวันก็ไม่ได้มีใครสนใจว่านางขโมยไม่ขโมยอะไรเพราะว่ามันคงจิ๊บจ้อยอะนะดอกไม้นิดหน่อย แล้วเงินมันก็จิ๊บจ้อยสำหรับ ในวังอะนะ40บาท80บาทอะไรอย่างเงี้ย จนกระทั่งวันหนึ่งขณะที่ไปซื้อดอกไม้เนี่ยเจ้าของร้านดอกไม้วันนั้นเนี่ยนิมนต์พระพุทธเจ้ามาเสวยพระกยาหารที่ร้าน แม่ยุคนั้นดีนะ ทูลนิมนต์พระพุทธเจ้ามาได้ด้วย ทีนี้พอนางไปซื้อดอกไม้เนี่ยเขาก็เลย ชวนบอกว่าอยู่ช่วยกันจัดข้าวปลาอาหารสำรับให้พระพุทธเจ้าหน่อย นางก็รีบรับคำเลยว่าโอ้โอกาสดีๆอย่างนี้นะครับที่มีโอกาสได้ จัดอาหารจัดเครื่องถวายเนี่ยดอกไม้เนี่ย หลังจากพระเจ้าเสวยเสร็จนะครับก็แสดงธรรม ขณะที่เธอนั่งฟังธรรมจากพระเจ้าอยู่ ฟังไปฟังไปฟังไปก็เกิดปิ๊งขึ้นมาเลย เข้าถึงธรรมเลยปิ๊งขึ้นมาเห็นอริยสัจ บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน ภูมิธรรมข้อหนึ่งของพระโสดาบันเนี่ย คือเป็นผู้ที่มีศีลบริบูรณ์ ขณะนั้นพอมันเกิดปัญญาขึ้นมาเนี่ยมันไม่คิดจะ มุ่งร้ายเบียดเบียนใครอีกแล้วเพราะฉะนั้นศีลจึงบริบูรณ์ขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติเลยเพราะในระดับจิตเนี่ยเข้าถึงแล้ว ไม่คิดจะมุ่งร้ายเบียดเบียนใคร เพราะฉะนั้นศีลทางกายวาจาเนี่ยหมดไปเลย แทบจะไม่ต้องถือเลยคือไม่คิดจะทำอีกเลย จึงเริ่มรู้สึก ระลึกชาติได้ ไม่ได้ระลึกชาติอะไรไปไกลมากหรอกระลึกชาติชั่ว ที่ตัวเองเคยยักยอกเงินมาได้ยักยอกเงินมาทุกวันเกิดระลึกชาติชั่วขึ้นมา จากนั้นก็ เลิกไม่คิดจะเอาเงินอีกไม่คิดจะยักยอกเงินใครอีก วันนั้นซื้อดอกไม้8กหาปณะเต็มแล้วก็กลับวังจัดเสร็จ ไปหาพระนางสามาวดี แล้วก็ สารภาพผิด ที่เคยขโมยเงินมาตลอด พระนางสามาวดีได้ฟังเธอมาสารภาพ ก็ ไม่ได้ติดใจในจำนวนเงินเท่าไหร่ แต่ที่สงสัยคือสงสัยว่านึกยังไงวันนี้ถึงมาสารภาพ นางก็จึงบอกว่า วันนี้ได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนางสามาวดีก็ พูดให้ฟังหน่อยสิ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ายังไงบ้าง ตรงนี้ต่างหากที่นางสนใจเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้ว นางกุชุตลาสาวใช้พิการก็จึงบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเย็นนี้ให้ทุกคนอาบน้ำอาบท่าแต่งชุดขาวให้เรียบร้อยนะ นางจะแสดงธรรม แน่ พระนางสามาวดีกับบริวารก็นั่งกับพื้นแหละ สาวใช้พิการก็ขึ้นนั่งข้างบนเลยธรรมาสน์ เพราะว่าจะแสดงธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เปิดการแสดงธรรม พอหลังจากแสดงธรรมจบพระนางสามาวดีบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันเลย โอ้โห แสดงว่านางนี้ทรงจำยอดเยี่ยมมากเลย ถ่ายทอดคำพุทธเจ้าเนี่ยต่อออกไปปุ๊บบรรลุต่อได้เลย ทีนี้พอพระนางสามาวดีบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน นางไม่ใช่คนรับใช้แล้วนะกลายเป็นพระอาจารย์ เพราะเป็นผู้ที่สั่งสอนอบรมจนกระทั่งนางเป็นพระโสดาบันเลย จึงเปลี่ยนเลยตำแหน่งสาวใช้พิการอะไรไม่ต้องแล้ว หลังจากนี้มีหน้าที่คือเป็นแม่ครู ไปฟังธรรมจากพุทธเจ้าแล้วกลับมาแสดงธรรมในวัง ได้นะได้ตำแหน่งใหม่ จากนั้นก็ไปฟังธรรมกัน ไปฟังธรรม ในวัด ฟังพุทธเจ้าตรัสว่าไงแล้วก็กลับมาแสดงธรรม ทีนี้ด้วยความที่เข้าเข้าออกออกในวัดบ่อย พระก็เห็นนี่ก็หลังค่อมนะเมื่อก่อนเป็นสาวใช้ด้วยมาฟังธรรมแล้วก็กลับไป ก็จึงสงสัยว่า เธอเป็นพระโสดาบัน ทำไมถึงได้แบบ ชาติกำเนิดต่ำต้อยจัง เกิดเป็นสาวใช้แถมพิการด้วย นะ ทีนี้ความก็ทราบไปถึงพระเจ้าก็วิสัชนาให้ฟังว่า อดีตเหตุที่ทำให้นางเป็นอย่างนี้เนี่ย อดีตเหตุที่ทำให้นางต้องเป็นสาวใช้เนี่ย เพราะว่าในชาติชาติหนึ่ง เธอเกิดเป็นลูกของเศรษฐี ในบ้านของเศรษฐีเนี่ยมีภิกษุณีท่านหนึ่ง ที่เข้าออกบ้านนั้นเป็นประจำ ภิกษุณีให้ความเป็นกันเองกับบ้านหลังนั้น ทุกคนก็สนิทสนมคุ้นเคยกับภิกษุณีท่านนั้น คนในบ้านไม่รู้เลยว่าภิกษุณีท่านนั้นเป็นพระอรหันต์ ความสนิทคุ้นเคยน่ะดี แต่ วันหนึ่งขณะที่ภิกษุณีกำลังนั่งแล้วก็สนทนากับลูกสาวของคนในบ้านนั้นอายุประมาณ16ปี ธิดาของ เศรษฐี ระหว่างที่นั่งคุยกันเนี่ย ธิดาเศรษฐีที่เป็นนางคุชุตราเนี่ย เกิดอยากได้ตะกร้าเครื่องประดับที่วางอยู่ข้างภิกษุณี สมมติว่านี่เป็นตะกร้าเครื่องประดับวางอยู่ข้าง ภิกษุณี เด็กน้อยก็ วานภิกษุณีบอก ท่านช่วยหยิบตะกร้าให้หนูทีสิ พอเอ่ยปากพัวออกมาเนี่ยภิกษุณีรู้เลยว่า ถ้าหยิบให้เนี่ย นางต้องเกิดเป็นสาวใช้แน่ เพราะใช้พระอรหันต์หยิบของแล้ว แต่ถ้าไม่หยิบให้นางต้องโกรธไม่พอใจอะไร วานแค่นี้หยิบให้หน่อยก็ไม่ได้ เที่ยวนี้เธอลงอเวจีแน่ หนักกว่าเดิม ก็จึงหยิบ ส่งให้ จบ ผมถามจริงๆนะ ถ้าเราดูเหตุการณ์นี้ใหม่ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆตรงนี้เนี่ย ช่วยหยิบตะกร้าให้หน่อยสิครับ ท่านว่ากี่วินาที ผมดูแล้วไม่ถึง30ไม่ถึง15ด้วย ช่วยหยิบตะกร้า หยิบ ส่ง การกระทำกรรมครั้งนี้เนี่ยสมมุติว่า15วินาที แต่ตอนที่เป็นสาวใช้เนี่ย เป็นนานนะ นี่คืออดีตเหตุอันข้อแรกที่ทำให้นางต้องเกิดเป็นสาวใช้จากการใช้พระอรหันต์หยิบของ หลายคนอาจจะ question mark ขึ้นมาว่าอ้าว ไม่ได้เจตนานี่ ใครบอกไม่เจตนาพูดออกไปเต็มๆว่าช่วยหยิบของให้หน่อย ยังว่าไม่เจตนาอีกเหรอเนี่ย มีความต้องการ ในสิ่งของจึงได้พูดออกไปเนี่ยอย่างนี้ยังว่าไม่เจตนาอีกเหรอ ตกไปข้อนี้สองก็ไม่รู้นี่ว่าใครเป็นพระอรหันต์ใครเป็นอะไรทั้งนั้นน่ะ ก็ใช่ อริยบุคคลเป็นผู้ที่ละความเห็นผิดในความเป็นตัวตน ไม่มีใครที่จะพูดว่าใครเป็นอะไรทั้งนั้นแหละ เพราะท่านไม่ได้สนใจเลยว่าท่านจะเป็นอะไรไม่มีอะไรที่ต้องมีต้องเป็นอะไรทั้งนั้น เราจะรู้ได้ยังไง ก็ท่านก็ไม่ได้เกี่ยวกับใครจะต้องรู้หรือไม่รู้ แต่แต่ละคนก็น่าจะมีความสำรวมระวังไม่ใช่ว่ากับพระอรหันต์หรือกับพระอะไรก็กับทุกๆคนนั่นแหละก็ควรจะมีสำรวมระวังสำรวมอินทรีย์เอาไว้ระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจที่จะไปคิดปรามาสหรือคอยไปใช้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ต้องดูแลตัวเองเดี๋ยวจะไปบอกพระอรหันต์ให้มาปิดป้ายได้ยังไง นะมันต้องดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้น สองเหตุนี้เสร็จเป็นสาวใช้เลยแป๊บเดียว ทีนี้ ข้อสงสัยข้อหนึ่งที่คนสงสัยคือแล้วทำไมนางจึงหลังค่อม เจ้าบอกว่าคนละชาติเลย อดีตเหตุอีกอันหนึ่งบุพกรรมที่ทำให้นางหลังค่อม ในครั้งนั้นเธอเป็นธิดาอยู่ในวัง เป็นธิดาอยู่ในวังวังหนึ่ง กำลังเล่นอยู่ในหมู่ธิดาด้วยกันเด็กผู้หญิง ขณะที่กำลังเล่นอยู่เนี่ย มีพระ ชราอายุมากเดินเข้ามาในวัง ซึ่งพระราชาเนี่ยศรัทธาพระองค์นี้มากจึงนิมนต์เข้ามารับบาตรในวังอยู่เป็นประจำขณะที่ท่านเดินผ่านหมู่เด็กๆที่กำลังเล่น นางคุชุตราในชาตินั้นเห็นพระหลังค่อม จึงแสดงอาการล้อเลียน เฮ้ยพระหลังค่อมพระหลังค่อมตลกดีว่าพระหลังค่อมแสดงอาการล้อเลียนพระหลังค่อม อันนั้นเจตนาเนี่ยเต็มเต็มแล้วแสดงอาการหลังค่อมเป็นการล้อเลียน เขาไม่รู้ด้วยว่าพระองค์นั้นเป็นปัจเจกพระพุทธเจ้า โดนก็ไปอีกผมว่าถ้าสมมติว่าพระเดินผ่านมาแล้วมีเด็กกลุ่มหนึ่งเล่นกันอยู่กำลังเล่นเล่นกันอยู่แล้วแสดงอาการล้อเลียนเฮ้ยตลกพระหลังค่อมแล้วแสดงอาการหลังค่อมแล้วแป๊บหนึ่งท่านก็เดินผ่านไป แล้วเด็กก็กลับมาเล่นกันใหม่ ผมว่าเหตุการณ์นี้ไม่น่าผ่านไม่น่าเกิน1 นาทีนะ แต่หลังค่อมไปที่เห็นเห็นนะชาติหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าชาติอื่นด้วยหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆล่ะชาติหนึ่งเต็มๆล่ะที่หลังต้องค่อมนะ เนี่ย ผมถึงบอกว่าเวลาทำอะไรเนี่ยมันนิดเดียวแต่เวลาไปรับผลเนี่ยมันรับเยอะมาก มันรับเยอะมาก เพราะมันขยายออกไปจากจิตพอไปสร้างเป็นกายชรูปเป็นสิ่งที่ต้องไปรับแล้วเนี่ยมันเยอะมาก ทีนี้ข้อสงสัยอีกข้อหนึ่งก็คือว่านางทำกุศลอะไรมานักหนาเหรอ ถึงได้ฟังธรรมจากพระเจ้าเพียงครั้งเดียวบรรลุธรรมได้เลย การฟังธรรมเพียงครั้งเดียวบรรลุธรรมเลยเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา แสดงว่าอินทรีย์จะต้องแก่มากเลย คือรอน้ำหยดเดียวปุ๊บแล้วเต็มเลย ท่านก็บอกว่า ในชาติที่นางเป็นธิดาในวังที่แสดงอาการล้อเลียนพระหลังค่อมนั้น วันเช้าวันนั้น นางอยู่ที่ตลาด เห็นพระเดินมา8รูป กำลังบิณฑบาต แต่ขณะที่พระบิณฑบาตมาเนี่ยท่านแสดงอาการสลับมือกันตลอดเวลาในขณะถือบาตรมือซ้ายมือขวาสลับกันตลอดเวลา ซึ่งเดาได้เลยว่าของในบาตรต้องร้อน ใครไม่รู้ใส่ของร้อนลงไปน่ะพระอะไรเดือดร้อนเลยทีนี้ ก็เดินสลับมือสลับไปสลับมา นางเห็นพระแสดงอาการอย่างนั้นเนี่ยก็พยายามคิดจะหาทางช่วย ว่าเอ๊ะจะช่วยยังไงดีเพื่อให้พระไม่ต้องทนทุกข์กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น จนกระทั่งเดินผ่านเข้ามาใกล้ๆเธอจึงตัดสินใจหันไปเห็นกำไลงาช้างที่ตัวเองใส่อยู่ จึงถอดกำไลงาช้างถวายพระ ให้พระเนี่ยเอากำไลงาช้างวางไว้ข้างใต้แล้วเอาบาตรวางข้างบน เพื่อท่านจะได้ไม่ร้อนมือ จากการกระทำครั้งนั้น เป็นต้นเหตุเป็นอดีตเหตุที่ทำให้นางเป็นผู้มีปัญญา หลายคนอาจจะสงสัย ว่ากำไลงาช้างมันไปเกี่ยวอะไรกับปัญญาเหรอ มันไม่ได้เกี่ยวกับกำไลงาช้าง มันเกี่ยวกับตลอดเวลาเนี่ยนางพยายามคิดด้วยปัญญาที่จะช่วยให้พระทั้งหมดพ้นจากทุกข์ที่กำลังเจออยู่ นี่จึงเป็นเหตุให้สะท้อนกลับ เพราะเธอก็ไม่ทราบว่าพระทั้ง8รูปที่กำลังเดินบิณฑบาตอยู่เนี่ยเป็นปัจเจกพระพุทธเจ้าทั้งหมดเลย อานิสงส์จึงส่งผลรุนแรงมากนะครับ เพราะฉะนั้นอดีตเหตุ3เหตุเราก็เห็นไปแล้วนะครับ มาจากต่างกรรมต่างวาระ แต่เวลามารวมกันผมถึงบอกว่าสรรพสิ่งมีเหตุเป็นที่มานะครับ ผลทุกผลมาจากเหตุ ไม่มีผลใดที่ไม่มีเหตุ แต่ไม่ได้แปลว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องอย่างโน้น การมีปัญญาไม่ใช่ไปสร้างปัญญาแต่ก็พยายามคิดจะช่วยเหลือพระ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นเหตุตรงกันทีเดียวแต่มันมีเหตุแล้วก็ส่งมาเป็นผล นะ อย่างเงี้ยอย่างล้อเลียนพระหลังค่อมอาจจะเป็นเหตุที่ค่อนข้างตรง แต่วานหยิบของก็อาจจะไม่ตรงทีเดียว แต่ก็ไปส่งผลอาจจะไปรวมกับตัวอื่นอีกแล้วก็ส่งผลให้เป็นคนรับใช้ไปเลย ในชาติต่อไป ฉะนั้นวันนี้เราจะทำอะไร มันควรจะต้องมีสติแล้วก็สำรวมระวังเอาไว้เพราะเราไม่รู้หรอกว่าทุกวินาทีทุกขณะเนี่ยมันเกิดการบันทึกลงไปในวิญญาณเพราะท่านรู้มันอยู่ที่ตัวท่านนะ มันจะไปเก็บที่ไหนที่จะปลอดภัยที่สุด ก็ในเมื่อทำบาปก็ได้รับผลแห่งอกุศล ท่านบอกโอ้อย่างนี้ก็อ้าวเวลาท่านทำบุญท่านก็อยากจะได้ผลเหมือนกันเนี่ย ฉะนั้นไม่ต้องห่วงทุกอย่างแฟร์ๆครับตรงไปตรงมา ก็เป็นข้อคิดนะครับสำหรับผู้ปฏิบัติเรื่องของนางคุชุตรา